เอาแหละนะครับผมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมคนดีคนเดิมนะครับกับเกม โอ พี เอ็ม หรือว่า One Punch Man The Strongest นั่นเองนะครับ ก็วันนี้นะผมไม่มีอะไรมากมายนะ ผมแค่จะมาบอกว่าเออ จะกลับมา ทำคลิปแล้วนั่นเองนะครับกับการที่ผมเนี่ย ห่างหายไปนานมากๆครับเกี่ยวกับการทำคลิปวิดีโอนะผมก็คลิปวิดีโอล่าสุดของผมก็จะเป็นการเล่น Free Fire นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะดังพอสมควรนะก็วันนี้ครับ ผมได้ไปทำการ เอ่อเรียกได้ว่ากลับมาเล่นเกม One Punch Man กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็พอผมกลับมาใช่ไหมล่ะผมก็ไปดูเอ่อพวกสุ่มตัวดำอะไรพวกเนี้ยพวกแบบดูพวกเรารีวิวอะไรพวกเนี้ยแล้วผมก็แบบเฮ้ยเฮีย ผมแบบเฮ้ยโหอยากอยากแบบ อยาก กลับมาทำคลิปเกี่ยวกับเกมอีกครั้งหนึ่งเลยนะผมก็ เกม One Punch Man นั่นเองครับผมอยากกลับมาเล่นอยากกลับมา cast เกมเหมือนเดิมนะครับผมอยากกลับมาทำคลิปวิดีโอครับเกี่ยวกับเกมแล้วก็ ผมก็จะกลับมาเล่น One Punch Man นั่นเองนะผมในการ เล่นไปเรื่อยๆนะแต่ก็วันนี้นะผมไม่มีอะไรมากครับก็อยากจะมาบอกว่าเออ ผมนั้น ควรที่จะ ไปเออเขาเรียกอะไร ควรที่จะไปลงเซิร์ฟเวอร์ใหม่เซิร์ฟไหนดีนะผมว่าตอนเนี้ย ผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เอ่อเจ็ดหนึ่งศูนย์ใช่ไหม แต่ว่าผมมาเล่นตอนที่เซิร์ฟมันเปิดได้มันวันหนึ่งแล้วมั้งของเจ็ดหนึ่งศูนย์หรือสองวันนี่แหละ ทีเนี้ยปัญหาที่เราเจอก็คืออะไร เราไม่สามารถที่จะไต่อันดับ ตามทันคนอื่นที่เขาเล่นมากันแต่ตีห้านะครับผม ผมไม่สามารถที่จะไต่อันดับไปทันคนอื่นคนอื่น ได้นั่นเองนะครับ ดูอันดับผมดิสามร้อยสิบสามครับผมก็ ผมเข้าเกมมาอันดับผมก็อยู่มาร้อยนิดๆแล้วอะห้าร้อยกว่าแล้วอะ ผมจึงทำการกลับมาเล่นใหม่นั่นเองนะครับผม ก็ผมอยากที่จะไปลงเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์ใหม่นะ ผมก็ไม่รู้จะไปลงเซิร์ฟเวอร์ไหนดีเพราะว่าไอ้ละไอ เซิร์ฟเวอร์เจ็ดหนึ่งศูนย์ที่ผมเล่นเนี่ยก็คือ ไอ ดี ก็เกือบพังแล้วนะ เพราะผมได้ดองของทำเอ่อราชาทะเลลึกกับ ดาร์กชายไว้นะผมก็ ตอนนั้นผมก็ยังไม่รู้ว่ามันมีแจก
やるね。
ขินกาโร่ระดับ
ああ、期待してるぜ。
เอส อาร์ บวกผมก็เป็นการสุ่มตัวม่วงเอากาโร่มาทำให้
化け物。
ไอ ดี ผมเนี่ยเกือบเจ๊งกันเลยทีเดียวนะเรียกว่าเกือบเจ๊งเลยเพราะว่า มันสู้ใครเขาไม่ได้เลยนะครับใน beta ของกาโร่นะ แต่เป็นกาโร่ของ beta ยู อาร์ นั่นเองนะผมก็ beta ความไวนั่นเองนะครับที่ทุกคนรู้กันนะครับ เรียกได้ว่าเกือบเจ๊งเกือบสู้ใครเขาไม่ได้เลยทีเดียวนะ ก็เดี๋ยววันนี้ ไม่มีอะไรมากก็อยากมาพูดคุยแล้วก็ผมอยากจะกลับมาทำคลิปเกี่ยวกับ One Punch Man ก็อยากได้คำแนะนำมากมายจาก คนที่เข้ามาดูผมนะว่าผมควรจะไปในทิศทางไหนดีนะผมสำหรับสายฟรีอย่างผมนะ ในการเริ่มต้นของเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์ใหม่นั่นเองนะครับ เพราะว่าเจ็ดศูนย์เนี่ยผมเล่นมาใช่ป่ะ ผมไม่ ไม่จะตามค่าวัดหรือระดับพลังอะไรได้แล้วอะถ้าแบบ beta ของเกียโรมันเข้ามา เพราะว่าผมไม่สามารถที่จะ เก็บตั๋วดำสุ่มทันของเจ้าตัว beta เกียโรได้นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวเคาะที่โหดมากๆแล้วก็ตัดลูกไฟโคตรโหดนะครับสำหรับ part สองนะ มันไม่สามารถผมไม่ไม่สามารถเก็บตั๋วทันไป สุ่มเกียโรได้นะครับผมถ้า ถึงผมไม่ได้สุ่มเกียโรใช่ป่ะแล้วผมไปเก็บตั๋วได้อีกทีหนึ่ง ซึ่งเกียโรมันจะมา return พร้อมกับเจ้าตัวโบรอส ยู อาร์ เข้า ใหม่ นะเป็น ยู อาร์ บวก ซึ่งผมจะต้องเลือกระหว่าง กาโร่เฮ้ยผมต้องเลือกระหว่างโบรอส ยู อาร์ บวกกับเกียโรแน่นอนครับแต่ถ้าผมจะเอาเกียโร ซึ่งถ้าผมเอาเกียโรใช่ป่ะมันจะเป็นตัวคอเล่นก็จริงแต่ว่า โบรอสผมจะเล่นไม่ได้เพราะว่ามันจะมีทางด้านลูกเตะของเจ้า โบรอสมามันทำให้กาโร่ผมเนี่ย ไม่สามารถที่จะเล่นใน meta ของ เอ่อเจ้าโบรอสได้เพราะว่าถ้าเขามี กาโร่เหมือนกันใช่ป่ะ และเขามีโบรอสซึ่ง มันจะไม่ได้วัดกันในที่มันจะไม่ได้วัดกันใน turn ที่หก หรือเอมันจะไม่ได้วัดกันใน turn ที่เจ็ดแหละนะครับผมหลังจากหก turn จบไปเพราะว่าโบรอสมันจะทำการเตะ ทำให้ passive ของ เจ้าตัวกาโร่เนี่ยมันยืนได้น้อยลงนะครับผม มันไม่สามารถยืนถึงยื้อได้ถึง turn ที่หก ไป turn ที่เจ็ดได้นั่นเอง ซึ่ง ผมก็คิดอยู่ว่าเฮ้ย ไอดีผมมันก็น่าจะกำลังจะพังในไม่ช้าแหละสำหรับเซิร์ฟเวอร์เจ็ดหนึ่งศูนย์เพราะว่า ด้วยความที่ผมเข้ามาเล่นใหม่แล้วมันก็อะไรผิดพลาดมันความผิดพลาดมันเยอะแยะไปหมด ทำให้ผมได้เรียนรู้ในหลายๆเรื่องพวกนี้มานะครับผมสำหรับเกม One Punch Man นะก็ วันนี้นะผมก็อยากจะบอกว่าผมจะกลับมาทำคลิปเต็มรูปแบบเกี่ยวกับเกม โอ พี เอ็ม ของเรานะครับผม แล้วผมก็จะเริ่มต้นฝ่ายฟรีวันที่หนึ่งนะครับผมในเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์ไหนก็ คุณผู้ชมก็ช่วยบอกบอกมาบอกมาด้วยนะครับผม ผมควรที่จะไปลงในเซิร์ฟเวอร์ ไหนหรือเซิร์ฟเวอร์ที่เท่าไหร่ดีสำหรับ การกลับมาเล่น One Punch Man ของผมนะครับ ก็น่าจะสายฟรีเต็มรูปแบบแหละนะเพราะว่า มันใช้เงินค่อนข้างเยอะนะสำหรับการเติมเกม One Punch Man ในการเอาตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยผมก็เลยคิดว่าเฮ้ย มาเล่นสายฟรีแบบเต็มรูปแบบดีกว่าเพราะมันจะเสียเงินเยอะเกินไปถ้าผม เติมนะผมก็ อยากท้าทายตัวเองด้วยนะว่าผมจะเล่นสายฟรีไปได้ไกลแค่ไหนกันนะผมสำหรับ เกม One Punch Man นะผมก็เดี๋ยว เจอกันอีกรอบนึงก็คงผมก็คงจะอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์ใหม่แล้วแหละแต่ก็อยากให้คุณผู้ชมช่วยบอกว่าผมควรที่จะไปลงในเซิร์ฟเวอร์ไหนดีที่จะเปิดใหม่นะผมเซิร์ฟเวอร์เจ็ดหนึ่งสี่ เจ็ดหนึ่งห้าหรือเจ็ดหนึ่งหกหรือเจ็ดสองศูนย์อะไรแบบนี้นะผมควรที่จะไปลงในเซิร์ฟเวอร์ไหนดีนะในการปั้นตัวขึ้นมา ผมก็อยากจะเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ให้มัน ก่อนก่อนจบธันวานะเพราะว่า หลังจากจบธันวาไปเป็นคอของเกโรใช่ปะล่ะ กิจกรรมมันก็จะน้อยลงแล้ว กิจกรรมมันไม่มีเลยมั้งครับผมสำหรับกิจกรรมของในเดือนของเดือนของเอ่อเจ้าตัว เกโรเกโรของเรานั่นเองนะครับ มันก็คงจะไม่มีกิจกรรมอะไรมากมายหรอก ก็อยากจะเล่นให้ถึงเดือนธันวานะ แล้วก็ตัดไป เซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับ ก่อนก่อนก่อนเดือนธันวานะ เราจะได้มีกิจกรรมเล่นกันเยอะๆนะฮะ โอเคนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมก็อยากกลับมา return hero ของผมนะ แล้วก็เกี่ยวกับการทำคลิปของผมนะครับผมในการกลับมาทำคลิป ใหม่ของผมนะ โอเค ก็วันนี้ครับไม่มีอะไรมากครับผม ก็อยากจะมาบอกเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมในเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์ใหม่แล้วก็ตัวตัวใหม่ของผมนะครับในการปั้นว่าผมจะปั้นไปได้ไกลแค่ไหนนะครับผม สุดแค่ไหนนั่นเองนะครับผมก็ ในวันนี้ก็ กราบ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ฟังครับ ที่ฟังมาถึงตอนนี้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม